ท่านหัวหน้าคณะจังหวัดเก็บในรายละเอียดขณะเดียวกันผมมอบท่านปลัดจังหวัด นะครับ จุดหมายที่ท่านรองนายกอบจ นะครับ จุดหมายที่ท่านมาบรรยายเป็นตัวหลักในการขับเคลื่อนทำงานนะครับที่ได้มอบหมายงานไปไล่ตามหน่วยงานที่มอบ
เราจะเริ่มกันที่ หน่วยงานแรกนะครับมณฑลทหารบกที่18
เสด็จในครั้งนี้ดังนี้นะครับ ต่อไปครับ PowerPoint ครับ ต่อไปเลยครับ
ในเรื่องการปฏิบัติณสนามฮอนี้ได้ข้อมูลมาจากทางสำนักงานราชองครักษ์ประจำพระองค์นะครับ ในเรื่องของการปฏิบัติณที่หมายตามภาพชัดครับ เพื่อรายงานครับต่อไปครับ หลังจากนั้นก็จะเคลื่อนมาที่บริเวณหน้า ก็จะ มี3ขั้นตอนเช่นเดียวกันครับ ในขั้นตอนแรกนะครับก็จะนะครับ ตั้งแถวส่งเสด็จที่บริเวณหน้าอาคารครับต่อไป
สำหรับ แนวถนนที่จะปูแอดฟันทั้งหมดนะครับจะดำเนินการในหลังวันที่ 11 ครับ เนื่องจากว่า พื้นแผ่นพื้นเข้าเสร็จแล้ว เราคงจะเอารถบดเข้าบดพื้นที่บดในสนามก่อนนะครับรถบดเพื่อความ
มาถึงจุดที่ไม่ลงเลยวันซ้อมปรากฏว่าปิว นะครับวันจริงเลยก็ดีวันซ้อมพอวันเสร็จปุ๊บเราก็ปัดนะครับส่วนโรงทานก็แจกลงก่อนการเสด็จแบบนี้เราก็พยายามปรับเรื่องของโรงทานไปต้องขอโทษไปดีเราชอบกันไปนะก็อยู่ในจุดที่เป็นไฟขาวอยู่แล้ว ย้ำชัดนะครับ3วันตรงเลยไม่ต้อง3 4 9
ครับแล้วก็ส่วนในจุดคัดกรอง ATK จริงๆเราก็เตรียมไว้ในส่วนของที่เข้าร่วมพิธีเนาะประมาณ 400-500 ท่านอะไรที่ว่านะครับแล้วก็ที่ท่าน
ครับผ่านครับ ครับผ่านครับ ครับพอทราบว่าท่านจะเสด็จมาก็ได้ เตรียมประชุมนะครับประชุมเลยครับกับท่านรองผู้การนะครับท่านรองเรืองยศนะครับเพื่อจัดการ
เปลี่ยนจากที่ตรงใต้มาเป็นตรงอื่นอันนี้ก็ถ้ามันยังเป็นอย่างนี้อยู่ก็จะมีข้อดี